วิโอ้อยู่ตรงนี้นี่ นี่ค่ะ มาแล้วเจอแล้วเจอแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ
ไปเลยนะครับ
ไป
ยายมันหายหรอก ตั้งไว้ไกล
โอ
ตั้งไว้ไกล้จนว่า
เขาจับผ้าสวยมากเลย
นี่
พาดเขาจับผ้าสวยมากเลยค่ะเอฟซี
ป้าแล้วเจ๊ครับรอป้ากับลุงคือกันครับ
นี่ค่ะ สวยงามสวยงาม
นั่ง ไว้ไกลแห้งสิว่าเห็น
นี่ครับ
สวยงามมากเลยนะคะไป
เป็นยังไงครับนี่
เออนะเดี๋ยวเราไปจัดการแยกก่อน
ง่ายที่ยังครับรับตาเดียวกับพริบตากันแม่แล้วแล้ว
สวยงามมากเลยนะ
ว่าให้โง่ให้คุยเนาะ
จ้ะ
โอ้
บอกให้โง่เนาะ
โอ้ยให้ผมคุยเนาะ
อืมอยากเห็นผู้ช่วยยิ้มนะคะโอ้อยากเห็นผู้ช่วยยิ้ม
มันไม่ได้แม่นธรรมดาเลยครับกระพริบตานี่แล้วเลย
โอ้
โอ้ยเอฟ
โอ้ขวดอยู่ในนี้ลูกขวดอยู่ในนี้เยอะเลย
ซี เอฟ ซี มาท่านเบิ่ง เดี๋ยวผมเนี่ย
ขวดอยู่ในนี้
เก็บของสิ่งที่บอกกำพ้นเลยครับสิ่งที่เป็นเรื่องเพื่อให้
เดี๋ยวเก็บ
ให้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก่อน เพราะว่าตรงทั้งล้าน
เอาถุงไหมเอาถุงมือไหมอ่ะ
ล้านพระประธาน ไอ้แถวๆนี้
เดี๋ยวแม่ไปเก็บตรงนู้น
เพิ่นก็สิมีการกางตอกกางเต้นจัดแต่งประดับประดาก็แบบนี้นะครับ แบบสวยๆงามๆของบ้านสวนฤาษีนะครับเพิ่นมาเฮ็ดกับบ่แม่นธรรมดานะครับปีที่สองแล้วครับนี่งามคือเก่าอยู่แห่งเฮ็ดให้งามครับบ่งามแต่คนถูคนกวาดนี่ล่ะ
อุ้ยงามขนาดนี้เบิ้งคักๆเด้อ
โอ้โอ้
มาเบิ้งใกล้ๆมาเบิ้งใกล้ๆเบิ้งไกลมันสิว่างามเด้อเบิ้งใกล้ๆมันจังสิเห็น
โอ้ เอางาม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 ครับงามแล้วงามแล้ว งามแล้วงามแล้ว
เขาเรียกว่าคนงามลึกค่ะ
ครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเอาในที่เบิ่งไปเก็บเรื่องก่อนเพราะว่าพยานมันทำทางต้องขอให้ไว้หน้าตรงนี้ด้วยเดี๋ยวให้เอาแบบเอาแบบนี้ไปเชื่องไว้คุณก่อนนะครับ
เอา
เอ้ารถตู้มาแล้ว
ครับ เอาไปเชื่องไว้ทีหลัง
ไป ไปลูก มีอะไรใช่ไหม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ
แต่แม่ถือแม่ถือไอ้นั้นก็ได้ ดีกกอกอีอย่างเนาะจะมีคนมาช่วยงานลุงป้าหรือเปล่าเนาะอ๋อไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
โอ้ย
ไปโอ้โหแบกคนเดียวเลยพี่น้องผู้ช่วยเรา สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยนะคะเอาไป ไป เดี๋ยวก็เราจะไปตรงมุมร้านกาแฟนะคะ
สองหนึ่งนะครับห้าสอง
เนี่ยอืม
สอง
อะไรก่อน
สองสองสะดวกสบายก่อนครับ
เอาสะดวกสบายก่อน
วันนี้ผู้ช่วยไม่ได้ไปเรียนเลยเหรอคะเขาเรียนวิภาคีค่ะวิภาคีค่ะ นะคะ
สอ สอสะดวกสบายก่อนผมจัดได้สอเดียวครับ
ทวิภาคีนะคะอ่ะนะคะก็การ
สะดวกสบายสะดวก
จับผ้าก็สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน นี่
ขอตามใจนะคะเนาะ
เพราะว่า
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดนะคะ ตรงห้องน้ำนะคะ เอฟ ซี ปาดงานเข้าแล้วพี่น้อง ถังล้ม งานเข้าน้องเฟิร์นนะคะ ถังล้มครับพี่น้อง เอ้ยนะ เนี่ย ออกมา
เฮ้ยอ้วน อ้วน
เฮ้ยตกใจหมด รู้ว่าจะเรียกว่าอ้วน
เห็นแบบนี้มันขนร่วงนะ
อืม
ขนร่วงที่สุดเลยเนี่ย
ไป ใช่อ่ะบรรยากาศครึ้มมากเลยค่ะวันนี้นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกไหม ไป แม่แก้วบอกรายงานตัวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่แก้วมานะคะ สวัสดีพี่จิรนันท์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เราจะทันภารกิจฝนตกไหม
จิ้มจุ่ม
ไป
จิ้มจุ่ม
อ่ะลูก
คลังสมบัติที่รวยมาก
นี่นะ ก็มาถึงที่เก็บคลังสมบัติแล้วนะคะพี่น้อง
ที่รวยมากด้วยสิแม่
อืม ไปดูเลย อันนี้ขวด มีขวดนะคะ เอฟ ซี วันนี้วันนี้สมบัติเรามีไม่เยอะ วันนี้สมบัติเรามีไม่เยอะนะคะ เอฟ ซี มีน้อยนะคะ วันนี้มีน้อย นะก็เสร็จเรียบร้อยอ้าวอย่าลืมปิดคลังสมบัติสิลูกโอ้โห
คอนเทนต์คอนเทนต์
อ๋อคอนเทนต์มีการทำให้คอนเทนต์ยา คอนเทนต์มีการบอกว่าเป็นคอนเทนต์อีกนะฮะโอ้โหพี่น้อง
แต่ลืมจริง
<laughs> แต่ลืมจริง คอนเทนต์นี้ลืมจริงครับพี่น้อง นะคะฝากช่องเฟิร์นบ้านนาแฟมิลี่ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องเฟิร์นบ้านนาแฟมิลี่นะด้วยการกดติดตามนะคะท่านใดยังไม่ได้กดติดตาม sub นะคะก็ฝากด้วยนะคะท่านใดยังไม่ได้ชมคลิปก็ฝากด้วยนะคะ
เป็นคอนเทนต์แต่ลืมจริง
นะเอ่อพศลุงเหรอคะเอ่อ วันเกิดสิบเจ็ดพศหนึ่งเก้าค่ะ นะอันนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะสำหรับเรานะคะทุกคน นะ เสร็จภารกิจสำเร็จนะคะขอบคุณทุกท่านมากค่ะฝากด้วยนะคะช่องเฟิร์นบ้านนาแฟมิลี่นะคะฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามให้นะเป็นกำลังใจให้กับน้องเฟิร์นนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแอน <laughs> นะคะขอบคุณทุกคนมากเราจะลุ้นกันไปด้วยว่านะคะว่าวันนี้ฝนจะตกไหมแต่ว่ามันอากาศมันครึ้มมากแต่ก็ขอให้ปูนะพัดพาไปที่อื่นก่อน <laughs> นะเพราะว่าเดี๋ยวลุงลุงจะเทปูนหรือเปล่านะคะวันนี้เนาะโอเคเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันนะคะวันนี้เนาะเดี๋ยวฝากติดตามนะคะในคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย